ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดยพาเล่ Hide and Seek คุกกี้ช็อกโกแลตชิพลองเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง กรูไม่ทนคอมเพล็ก
คอมเพล็ก
เป็นอะไรครับ
อย่าตัวเอง
อันนี้แค่น้ำจิ้มแบบออเดิร์ฟนะฮะ เป็นออเดิร์ฟเท่านั้น
อย่างนี้ก็เล่นได้
ได้ครับหัวหน้ามาแล้ว
โอ้มาเดียวหัวหน้า
โอ้ หัวหน้ามาช้าเลยไปไหนมาเนี่ยหัวหน้า
เที่ยวมาจ้า
หัวหน้าเป็นคนน่ารักเรียบร้อย
โอเค
นี่คือหัวหน้าคนใหม่ของเรา
จะฝากชีวิตไปกับเขา
เขาต้องพาพวกเราทำมาหากินตั้งคณะได้ทำอะไรให้มีรอยยิ้มคนรู้จักแค่นั้นก็เป็นหัวหน้าแล้วแต่จะมีปัญหาอยู่นิดนึงอ่ะ
ตรงไหน
ตอนแบ่งตังค์เนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าแบงค์นี้20หรือนี้แบงค์100แล้วก็ไหนแบงค์พันแบงค์500แบบไหนแบงค์500สีอะไร
สีขาวครับ
นี่ อาจจะได้แบงค์10กัน หัวหน้าครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นมุกสนุกสนุกกัน พยัญชนะเนี่ยพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
44 ครับ
44 ตัว
ครับ
เราก็ต้องแบบว่าเอาให้มันสัมผัสนอกสัมผัสในหรือว่าจะคำเดียวก็ได้อย่างกอไก่ก็คอไก่ไปหรือจะเอาคำอื่นมาสัมผัสก็ได้ ยกตัวอย่างนะอย่างกับผมนอนหนู
โอเค
เนิ่นนานนวลน้องนอนแน่นิ่ง หนุ่มๆนึกหนุ่งหนิงนอนนิ่งนิ่งนะนวลน้อง หนาวนี้น้ำเนตรนองนวลน้องนายแหนงหนี เนื้อในน้องเนินนูนนักหน้านอนหนุนเนื้อนิ่มๆหน้าหนุนนอน นู่นนะน้องนอก นี่นะน้อง เหนียวเหนอะหนะ
ทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องนอกไปเนี่ย
ต่างจังหวัดเนี่ยท่านหนองน้ำอยู่นอกเขาเรียกหนองนอก ถ้าหนองน้ำมาอยู่เนี่ยเขาจะเรียก
แล้วตอนนี้ที่ใคร
อยู่กับผม เนี่ยนอนหนูก็นอนหนูแบบนี้ของคุณอะไรของคุณ
กัดไงกัดก็ต้องกอไก่
เอาลองดูสิครับ
ผมชื่อกัสเชียงกงครับบ้านเดิมอยู่เมืองกาญมีอาชีพเผาแกบปีนั้นผมเลิกเผาแกบเพราะผิวพรรณผมไม่เกรียมเลยขับรถเก๋งเข้ากรุงเทพมาอยู่บางกอกจะมาเจออากงแถวเกียรติกายมาอยู่กับอากงแถวเกียรติกายกงขายข้าวเกรียบกุ้งได้กำไรดีเลยไปทำฟาร์มไก่ได้กำไรจากไก่ก็มาลงกุ้งสุดท้ายออกน้ำเต้า ผมเลยอึ้งกิมกี่
ที่กอไก่
กอไก่ครับ
มีต่ออีกไหมมีต่อไหม
เพราะไปเจอเกลอเก่าเขากัดก้อนเกลือกินมาโกงกันกลางกองกำกับการก้วมเกี้ยมกอบแกบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเกาะกง
ไป หน้าสอนอ
ผิดกฎหมาย
คุกกิ๊ก
โดนตำรวจเล่น
ไทย
เขาทหารนะจี
ทอทหาร
ครับ
คุณได้นะ
ได้ครับ
โปเสียงด้วย
ตลกน่ารักกัน
ได้โอเค
โปเสียงเด็ก
เอาไว้เลยตลกน่ารัก
เอาชอบเลย
ชอบไหม
ครับ
ทอทหาร
ครับ
เชิญครับ
ผมชื่อไทยครับแถวบ้านเรียกไทยแท่งทอง
ไทยแท่งทอง
ไทยแท่งทอง
อยู่ไหนอะ
อยู่จังหวัดสุโขทัย
อาชีพ
ทำไร่ถั่ว
เป็นไง
แต่ปีนั้นน้ำมันท่วมเพราะพ่อแกไม่ยอมถากถางเลยมุ่งสู่กรุงเทพด้วยทางรถทัวร์
เอาไปลงไหนอะ
เฉลิมไทย
เจอไหม
ไม่เจอเขาทุบทิ้ง
อ้าวแล้วทำไง
ก็เลยเดินท่อมๆขึ้นไปภูเขาทองไปเจอไอ้เท้งเพื่อนแท้ยืนตีทอมอยู่บนลูกทุ่ง
อ้าวแล้วพ่อทำไง
เข้าไปทักทายไอ้เท้งเพื่อนแท้พูดจาถากถาง
แล้วพ่อ
โมโหเลยโดดถีบ
ถูกไหม
ไม่ถูกหัวทิ่มไปในกระโถน
แล้วยังไง
น้ำหมากนี่แดงเถือก
ว้าแล้วพ่อว่าไง
ถามซอกแซกโถทุย
เข้าตากรรมการเลย
ทอทหาร น่ารักมากทอทหารน่ารักมากเอ๊ะของคุณถนัดอะไรนะ
มอม้าครับ
มาไงอ่ะจะมามอมาคุณอาร์มก็ออก
ชื่อจริงผมชื่อมนัสวีมอม้าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ขอเป๊ะๆ
ไปเลย
คุณมายืนใกล้
ๆมืออยู่นี่ไม่ใช่มือ
มอม้า
มอม้าครับผม
จัดเลยครับ
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองเมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดมวยแม้นหมูหมาไม่มามอง เฮ้ย
อันนี้ก็ได้
ได้
ถูกต้องถูกต้องผม ต่อไปครับคุณ
มาเลย
หอหีบครับ
นายเหี้ยมเหิมเห่อบ้านอยู่ชายหาดสัตหีบ มีอาชีพหาหอยวันหนึ่งนายเหี้ยมเหิมเห่อได้เอาแหออกไปหาหอยได้หอยมา5-6 ไหเอาหอยเอาแหไปเก็บไว้บนหิ้ง แม่มาเห็นเอาหอยเอาแหไปทิ้งเหว แม่ทิ้งเหว หอยร่วงแม่หาย
หาย แล้วเป็นไง
หายเห
เฮ้ย อะไร
ที่แม่ทิ้งลงเหว แล้วบอกว่าอย่ามามองแม่
ได้ทุกเม็ดจริงตบมือ ดี ชอบเป็นไงหัวหน้าชอบไหม
ชอบชอบชอบ
โอเค คุณจอจาน
เจี๊ยบครับผม
เจี๊ยบจอจาน
ครับ
ต้องจอจานครับ
จับ เจ้าเจี๊ยบ เจียวจ้าวจอกแจ๊กจอแจ เจี๊ยบเจอเจอเจ๊ เจี๊ยบจ้องจะจับ เจ๊ จับเจาะแจ๊จึกจึก แจ๊
จอจอ โอเคจอจานจอจานได้เลยเชิญเลยครับ
ผมชื่อตีบ้านอยู่ตากพ่อชื่อต่อแม่ชื่อแตนมีอาชีพขายเตาเมื่อเช้าผมโดนพ่อตบข้อหาว่าผมไปนั่งตดในตุ่ม เมื่อวานไปตลาดแต่ที่ตลาดมีงานฉลองตลาดให้กับยายตลับยายตลับก็เลยใช้ให้ตีเนี่ยไปหาหนังตะลุงมาเล่นฉลองตลาดให้กับยายตลับและในงานฉลองตลาดให้กับยายตลับก็มีเจ้าตะลิ่งมันเป็นคนตลบตะแลงมันตะล่อมมาหลังตลาดเอาตะลุ่มมาใส่ตะหลิวของยายตลับแล้วหนีตะเลิด พอเห็นเจ้าตะลิ่งเอาตะลุ่มใส่ตะหลิวของยายตลับหนีตะเลิดตีก็เลยตามเจ้าตะลิ่งไปตะลิดตะลิด พอจับเจ้าตะลิ่งได้เขาทั้งตบทั้งเตะทั้งตีไอ้ตะลิ่งเนี่ยหลายตลบไอ้ตะลิ่งก็ตะเลิดตะลีตะลานไปชนเอาตำรวจติดตารางตาเลเลย
ยอด เก่ง
เตา
ทุกคนเก่งหมด
ครับ
แต่ความสามารถพิเศษของหัวหน้า
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หัวหน้าชื่ออะไร
อ๊อด
อ๊อดนี่คือออ่างเชิญทางนี้ครับ1 2 3
เงือกเงือกเงือก
ครับผม
เขาท่องหรือยัง
ท่องไปแล้วเขาออ่างไง
ว่าสะอึก
หัวหน้าไม่ต้องเล่นเยอะ
เอือกเดียวฮาเลย
ออ่างคือ
เอือกเอือก
งั้นขอหีบ
ไม่ได้
ฮอนกฮูกเอางี้แล้วกันทุกคนร้องเพลงกันได้ไหมครับ
ได้เลย
ได้เลย
เอาถ้าได้อย่างนี้เดี๋ยวยืนเรียงแถวเลยขึ้นหัวนะแต่ถ้าร้องเพลงนี้ถ้าร้องคนเดียวอ่ะมันก็กระจายเพลงไม่ทั่วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ร้องคนละนิดคนละหน่อยคนละท่อนอะไรก็ว่ากัน
ไม่ได้ทุกคน
กันมาอยู่นี่ดีกว่า
โอ้โห กระจาย
เขาส่งมุกให้
ไปชวนมาเล่นอะไรเนี่ย
หัวหน้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปูมุกนี้ให้
รู้แล้วเดี๋ยวผมจะปูมาให้ยังไงคุณร้องได้ไหม
ร้องได้ครับ
ไม่จ่อที่ใครคนนั้นก็ร้อง
ครับพี่
ไม่จ่อปุ๊บ
ฮัลโหลฮัลโหล
เขาเพลงอะไรแล้วยัง
ไม่ทันก็ฮัลโหลไว้ก่อน
ฮัลโหลใจไม่ใช่ฮัลโหลพ่อ
ฮัลโหลต่อทำไม
ฮัลโหลดังเชียว
ไม่ตอบปุ๊บก็ร้องปั๊บนี่
มันอยู่ข้างในอ่ะฮัลโหลไอ้นี่มันหลอนมา
อย่าให้รู้นะแอบไปเติมไอ้สาหร่าย มันยกร่องดนตรีมา
อ้าวแม่สาวแก้มเรือแม่สาวแก้มเรือ เพลงอะไรวะ ดนตรีเป็นยังไง
ไอ้นั่นมันทหารเรือมาแล้ว
ก็ดนตรีมันมาแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่คนละเพลง
เขาจะคล้ายๆกันทำทำตาดาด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 าดาดำปั๊มปั๊ม
มันยกล่อง เมื่อกี้มันไม่อย่างนี้เอาดูดิ
ก็ทหารเรือมาแล้วอีก ไปที่
มันยกล่อง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
แกล้งวะเนี่ยใครล่ะ
ตอนนี้เลย
ก็ไง เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่อยู่กับใครคนนั้นร้อง
ก็ใช่ไงก็ผม
แล้วเมื่อกี้ไม่อยู่ใคร
อยู่กับผมไง
แล้วจะมาถามทำไมใครล่ะ
ก็ผมใครล่ะแล้วก็
ไม่ อย่าเถียงดิ แก่แล้วจากงานเดี๋ยวมาถอนงอก ไม่อยู่คุณก็ร้องไม่ต้องถาม
ครับ
ไม่จ่อปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ไม่จ่อปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ไม่จ่อปั๊บปุ๊บ
แล้วรับ
ไม่จ่อปั๊บปั๊บร้องปุ๊บไม่จ่อปุ๊บไม่จ่อจะปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ต้องถามเอาใหม่ครับเอาใหม่ โอเคฮะเอาเพลงขึ้นมาเมื่อกี้อีกทีนะ อ้าว
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครละใครละ
ไป จับไว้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 ใจเย็น
อะไรวะ
แกล้งมาเนี่ย
ไม่ได้แกล้งผิดตรงไหนเนี่ย
ก็บอกแล้วมาอยู่กับใครก็ร้องจะถามทำไมใครไล่งอน
คนไร้ใจใครราใครรามันก็จบแล้ว
แล้วเปล่าล่ะ
ก็ไง
เอาแล้วไม่ร้องอ่ะ
ใครล่ะ
ใครล่ะอะไรแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้
มันมีที่ไหนใครล่ะ
มันไม่มีเหรอ
ร้องไม่เป็นแล้วก็เข้าแบบโถ่เอ้ยดูหัวหน้าเนี่ย ขอดนตรีอีกทีครับ
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
โอ้ใจโจใจ
ยอด
นุ้ยเพลงนี้มีเอิงเอิงเอิงเอยด้วย
เนี่ยพอเล่นกับคนไม่เคยฟังเพลงอะไรพวกนี้มามันก็ไม่ช่ำชองมี
มีเอิงเอยเอิงเอยด้วย
อะไร
แล้วทำไมหัวหน้าไม่บอกผมอ่ะ
จะบอกผมทำไมอ่ะ
ใจเย็นหัวหน้า
จะบอกจะบอกจะบอก
โอ้โหนะ เล่นด้วยแต่
เหมือนไปเล่นกับลิงแก่ๆนี่มาสลับนี้ได้ไหม
เออผมร้องได้เลย
สลับได้เลย
ผมมีเอิงเอยนะ
โอเค
ดนตรี
มันยกรอง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
มันน้อยใจน้อยใจ
คำพระรำคำคำ
ใครลาใครลา
เฮ้ย วันนี้นะครับขอได้รับความขอบคุณจากกรูไม่ทนคอมเพล็กซ์นะครับถ้าอยากให้เรามารวมกันแบบนี้มีตลกคาเฟ่แบบนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ ลา ขยันมันคุยซะด้วยขยันนะครับวันนี้ขอบคุณทีมงานตลกที่มารวมเป็นเฉพาะกิจนะครับโอกาสหน้าครั้งคราใดพวกเราจะมารับใช้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มหมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วเสาร์หน้ากลับมาหากันต่อกับมาร์ชจุฑาวุฒิ
แต่ก็ยังรับได้เหรอเนี่ย
ก็พอได้เดือนหน้านี่วันที่1 2 3 4นี่ถ่ายหนัง
โอ้ย
5 6 7 8ถ่ายละคร2เรื่อง
โอ้ย
9 10ไปอีเวนต์โชว์ตัว
โอ้
11 12จนสิ้นเดือนนี้แน่นๆเลย
เดินแบบ
เดินเล่นเนี่ยแหละ ว่างมากเลยเลยมาของานพี่ๆนี่แหละ
ตายแล้ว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 